เอาละครับพี่น้อง นี่ครับ ให้หลังอยู่ ตัวโตเลย นี่ครับผม อืม เอาละครับพี่น้อง นี่พี่น้อง ครับดูดู ดูดู นี่ครับ ให้หลังอยู่ โอ้ กลางโตเลย โอ้เอาอีกแล้วครับ มาหยอดบางหันนี่ครับเนี่ย โอ้เลียนหนีเลียนหนี เลียนหนีครับ โอ้ย ผมมาหยอดบางหันนี่ครับเนี่ย หยอดไปบางหัน งูเข่าแล้วครับ เอา ก็ได้หนึ่งแต้มนะครับผม เอา ก็ประมาณนี้นะครับหนู หนูน้อย หนูคนอ่อนนี่ครับเอาเอากัดเข้าไป เอาโอเคครับ นี่ครับผมก็ใส่ปืนผาครับพวกนี้ครับ ปืนผานี่ ใส่หนังสติ๊ก สินไงครับผม เอา มือนี้มา เลาะ ไอ้ สูบน้ำใส่อ้อยครับผม ผมก็เรียกมันหยอดเขาคำ เพิ่งหยอดเสร็จนะครับเมื่อกี้เนี่ย ไม่หยอดเขาผมยังมัดพายสะพายเลยเลย เอาเบื้องหลังต่อไปครับผม กองต่อไปครับ โอเคครับ นี่สองแต้มอีกแล้วครับพี่น้อง ครับผม <laughs> บุรีไทยไทยมาทันครับผม ว่ากัน ลืมเปิดกล้อง <laughs> นี่ครับผม นี่ครับบ้าไว้สูบน้ำใส่ไหมบ้างกัน เห็นไหมครับ น้ำใส่ไหม แต้มที่สองครับผม เออใส่เงาตาเลยมัน มันปืนแก๊ปใส่หัวเลยครับ เนาะ นี่ครับผม หาอยู่หากิน ยังคำครับ หลังจากสูบน้ำใส่อ้อยพุ่น นะครับ ไปดูพี่น้อง โอ้ โหหมานครับหมานหมาน สามตัวแล้วครับผม หยอดบังคำหนึ่งครับผม โอ้ นี่รุ่นนี้ครับผมหนู เนี่ยเห็นปะ ขนอ่อน เอานำเข้าไปเอา อันนี้มันทรมานสัตว์ด้วยครับเนี่ย อันทายุให้กินครับผมใส่ผาเนี่ยครับยิง เป็นผายิงครับ มันก็โอเคอยู่เลยครับเนาะ มันเป็นครับ ตัวใหญ่อยู่ ตัวซ้ำตัวเมื่อกี้นะครับ นี่สามตัวแล้วครับผม ล้มล้มสิครับพี่น้อง ล้มล้มว่ะ ล้มครับผมคุณ ใบอ้อยตีงวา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 งแล้วคุณ ล้มครับ นี่กล่องบริยอดครับผม นี่หนูหน่อยนี่ขี่หนูหน่อย นี่ทั้งทีครับ นี่สองสามกล่องอยู่นี่อยู่ใกล้ ใกล้ถนนครับผม ติดถนนเลย ข้างข้างถนนเลย หยอด ลืมเขาวันนี้มันมีข่อยหนูอยู่หันครับ พออยู่ครับพออยู่ มันตื่นไปผมเปิดแฟลชครับผม งานเขาแล้ว กินเขาแล้วมัน อันนี้จะว่ามากินเขา ผมเปิดแฟลชเหมือนกัน ตื่นไฟไปเลย เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมา บาทสองบาทนี้ก็มาถือครับผม มาถึงสองบาทแล้ว ตัวเดียวครับผม โทรศัพท์กระตก สองบาทยังไม่ถือครับผม มันมาแล้วเพราะมันมันไม่ได้ปืนแก๊ปมันบ่เสียงดังครับ เนี่ยเอา เดี๋ยวผม มาอีกรอบนึง ตัวนี้หมดแน่เลยครับตัวนี้หมดแน่เลย โอ้บักนี่เลยครับพี่น้อง บักไงนะครับบักไงนะ กล้องกระตกกล้อง ตัวนี้บักไงเลยครับผม โอ้ ต้นสับตก โอ้ น้องไง เดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่าหางกัน พี่ครับผม โอ้ แบบไงเลย อืมน้อง ดูนะ ดูไหม โอ้ เกือบโลเลยครับพี่น้องโอ้บักนี่ไหม เกือบโลเลย นี่ครับผม อืม โอ้ ขันมาถือกัน แย่เลยมึงหัน โอ้บักไง อ๋อ ตัว นี่ครับผม นี่แหละ ขึ้นผาครับผม คุณ โอ้ ไงก็ไงไง เอา เดี๋ยวผมรุ่นหลังต่อไปครับผมเดี๋ยวสรุปแล้ว มันจะได้อีกตัวครับผมยามกลับไปฮอด มัน มองนอนผมเนี่ย เอาไปตัวไปครับผม กล่องนี่ลูกมันครับผมเดี๋ยวผมมีซุ้มไปเบิ่งเด้อ ลูกมัน แต่ก็ นิ่งที่เราเลยครับ นิ่งที่เราเนี่ย เหยียบไหลให้เราครับ เหยียบไหลให้เรา ถือว่าลูกมันคือเราเลยครับผม <laughs> เอาลูกหน่อยลูกแอมันเอาเวทลง เอาไปปิ้ง เอาไปย่างนะตอนเช้าโอ้กัดหนังสติ๊ก อย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด <laughs> กัดหนังสติ๊กข่อย <laughs> ว่าแล้ว ลูกมันก็ยังมา <laughs> เรียบร้อยคือเขา <laughs> ข่าวสารยังค้าปากอยู่ครับ เอา เอา รุ่นหลังกันต่อไปครับผม ครับตัวเก่ามันมาอีกแล้วครับ หมองที่ผมยิงมาถึงนะครับผม อยู่อยู่กล่องนี่แหละที่ผมยิงมาถึงสองเทียน เดี๋ยวผมจะซูมมันเบิ่งเด้อมันมาแล้ว แต่ตัวน้อยตัวใหญ่ครับ นี่ครับ หนูน้อยครับผมตัวซ้ำเก่าแหละผมได้ปล่อยมันไปตัวรุ่น ลูกมัน ลูกมันครับผม ปล่อยมันไปแล้วรอบนึงเอ้ามันไปอยู่นั่งอยู่ นั่งอยู่กองเขาเลยครับผม เห็นปะ ไปแล้ว เดี๋ยวผมพยายามกองไหมครับผม อันนี้มันมีหนูครับผม อันนี้มันมีหนู ไปหลังตั้งไป หนูเลยครับ ผักอามาผมยังมายังคือเก่าอยู่ ไม่ได้ไปหอด หยอดแล้วๆผมก็ตั้งไว้นี่เลย เดี๋ยวก็ได้ตัวหนึงอยู่นี่นี่ครับ ได้ตัวหนึงผมไม่ได้ไทยเห็นเพิ่ง เอา เอาผ่าเข้ามาไปไว้บ้านกัน เอาผ่าเข้ามาไปกัน นี่ครับนี่ครับเขาผมปักไว้นี่เลยครับผม เอา จะพายไปแบบนี้แหละ ครับผม นี่มันนับหนูกันนะนี่ครับ นี่จะตูนะ นี่ครับผมพื้นผา นี่ครับ นี่ละ ง่ายๆครับนี่ รูป ง่ายๆครับผม มันญาติมันก็เฮ็ดให้อันนี้ประดิษฐ์เองครับผม นี่ ไม่ต้องซื้อ ที่คือจังปืน หายิงป่าเพิ่น ไม่ต้องสวยงามแต่ว่านี่ครับบ้านๆเลยครับนี่นี่ไก่กลไก่อยู่นี่ครับนี่ ก็เฮ็ดง่ายๆกลไก่แบบล็อก เอายู่ลูกลูกลงไปเฮ็ดเฮ็ดอัน นี่ครับผม นี่ครับ นี่ ลูกไม้ไผ่ครับผม ลูกไม้ไผ่ ผสมเหล็ก นี่ครับผมเวลามันถึกแล้วแล้วมันจังกัดบ่ขาด นี่ครับผม ง่ายๆ มันเฮ็ดให้ มาทดลองครับผมนี่ ว่ายิงแม่นบ่ยิงดีบ่ซั่นดีก็ปืนแก๊ปบ่นี่จังไดแต่ว่า ผมทดลองแล้วก็โอเคอยู่ครับ เนี่ยโอเคอยู่ เนี่ย ปืนผาเนี่ยก็โอเค แม่นอยู่ ใช้ได้อยู่ครับผม อืมสำหรับ ยังบ่เสียงดังคือว่าละผู้เพิ่นบอกว่าบ่เป็นหยังคือบ่เอาปืนผามายิงยังบ่เสียงดังมาซั่น อืม อันนี้ ผม ผมเฮ็ดอัน ไอเหลี่ยมไว้ เวลายิงเข่าป่านะครับผมที่มันเสียบเข้าไปแล้วเฮาเฮามันบ่ถึกหนู เฮาที่หาบ่เห็นเฮาต้องใส่ ไฟสะท้อนแสง เอามาติดไว้สองอัน นี่ก็มีลูกสำรองครับผม นี่ครับลูกสำรองหนึ่งลูก มันเทียบพลาด เดี๋ยวมันมันเข้ามาอีกครับผม อันนี้เขาก็เสียบเข้าไปนี่ครับผมเสียบเข้าไปแกนเด็กนี่ นี่หูเด็กนี่มันก็ล็อกเองของมัน นี่ครับผมฟังเสียงปั๊บปั๊บปั๊บมันดึงมาบ่ออก แสดงว่าอยู่ คันดึงมามันหลุยปึ๊ดหลุยปึ๊ดแสดงว่า ไม่มันหลุยครับผมไม่ตรงสลักมันที่บากไว้นะ ละ เนาะ นี่ครับผม ง่ายๆนี่ เตรียมหนังยางมาน้ำ ไม่สมัด หนังสติ๊กหนังสติ๊กก็เริ่มเริ่มอ่อนแน่แล้ว เริ่มมันเริ่มเสียบลงแล้วครับผม เพราะว่าปกติมันที่มันที่เหินขึ้น ยางแข็ง ต้องต้องยับยางเข้าไปอีกคุณมาครับเนี่ย ผู้ที่รู้ครับผม ต้องยับยางเข้าไปอีก โอ้ควันครับผมควัน นี่ก็ ง่ายๆครับผมกล้องเอาขาวตาสร้างติดเอา ครับเข้ามาตรงนี้ครับไม่เที่ยวพี่เอาควันครับ โอ้ควัน โอ้เปิดออกก่อน โอ้ลืมเอานี่ว่าครับผม <laughs> ให้จนนักจนมาหอด โอ้ย อันนี้ครับไม่หยอดเขา ไม่สั่นซ้ำนี่แล้วเนี่ย มันนั่น ผมเฮ็ดอ้อยเสร็จแล้วผมก็เลยไปกินเขา มันคำผมก็เลยเอาไปน้ำนี่ครับผมป้าอ้อยอยู่ข้างมุงนี้แหละ ญาติกันนี่แหละครับติดกับมุงป้าอ้อยผมนี่แหละ นี่แหละ เฮ้ยเอาผ้ามามัดไปน้ำ เอาวางไว้กัน นี่สำหรับหนูครับผมมือนี้ นี่บักแง่ตัวหนึ่ง โอ้ แง่ นี่ครับผมบักแง่ เห็นปะ นี่คือลูกมันลูกแย่มัน นี่ครับ กับเป็นไงหรอกพอได้ออม ก็ได้ปีก นี่ครับสี่ตัวครับผม ตัวที่สาม นี่แต่ห้อยเลียดครับ เฮ้ย ขออภัย มัน เลือดหนูนะครับเลือดหนู นี่ครับผม นี่ ทั้งหมดสี่ตัว นี่ครับผม โอ้ย มือนี่ นี่เห็นปะ สี่ตัว เออมาเดี๋ยวผมจะบอกว่า ไอตัวที่ห้า ที่ผมตัวน้อยเกินไปผมปล่อยตัวนั้นครับมันถึกหนัง มันก็บ่ถึกเต็มเต็มหรอกบ่ตายหรอกครับผมได้ปล่อยไปมันน้อยโพด พอทานไว้ใสนี่แหละตัวนั้น น้อยไรตัวอีกตัวนึงคือกันผมก็แย่งไฟเห็นผมก็ไล่ๆมันหนี ที่เห็นผมไทยไอ้เบิ้งกันแหละ ว่าอีกตัวนึงอยู่เลาะๆถนนแต่ไม่รู้ว่าตัวน้อยตัวใหญ่ครับมันเข้ามาอยู่กำลังท่านหูจากกองเขา มันอยู่ข้างหูมัน มันเรียนหรือมันเรียนอยู่ป่าอ้อย หมากับเขามันเรียนมาหอดหุ่นหมาก็ได้หอดถนน เอานี่ครับสุด ยามแรง ถ้าไม่รู้ว่ายามเช้าที่ได้บ่ได้ เอา จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับผมมื้ออื่นเช้าผมจะรออีกอยู่ แต่ว่าที่ได้บ่ได้เอานี่ครับผม นี่ครับ ฝากติดตามนะครับผมฝากติดตามเลย ด้วยครับฝากติดตาม กดติดตามให้ผมเนี่ยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิป การหาอยู่หากินครับผม เอา จบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ